สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kanda Mashare อีกแล้วนะคะอนุทินประกาศปรับสูตรวัคซีนยกเลิกซีโนแวค2เข็ม ใช้ซีโนแวค1เข็ม แอสตร้าเข็ม2 สั่งทุกโรงพยาบาลใช้ได้ทันทีเลย ถ้าชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanda Mashare ด้วยนะคะ เพื่อรับข่าวสารต่างๆนายอนุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสั่งยกเลิกซีโนแวค2เข็ม เปลี่ยนให้ฉีดโควิดสลับ2ชนิดเป็นซีโนแวคบวกแอสตราเซเนกาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคโควิดสายพันธุ์ใหม่ วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 นายอนุชิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่ 7/2564 โดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค ผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ กลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โรงพยาบาลเอกชน และผู้ทรงคุณวุฒิทางการแพทย์ สภาวิชาชีพและองค์กรอิสระร่วมการประชุมผ่าน ระบบออนไลน์ โดยนายอนุทินนะคะ กล่าวว่าสถานการณ์โควิด -19 ในกรุงเทพและปริมณฑลพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังระบาดที่เกิดจากไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะคะ และมีแนวโน้มแพร่เชื้อไปต่างจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่มีสถานประกอบการ โรงงาน ตลาดค้าส่ง หากไม่มีมาตรการป้องกันควบคุมโรคที่เข้มงวดนะคะ ประสิทธิภาพ การคาดการณ์ว่าอาจจะพบผู้ติดเชื้อสูงขึ้น ผู้ติดเชื้อถึงวันละ 10,000 คนเลยต่อวันนะคะ หรือสะสมมากกว่า 100,000 รายใน 2 สัปดาห์ ส่งผลให้มีการเสียชีวิต เกิน 100 รายต่อวัน ทั้งนี้นะคะจำเป็นจะต้องออกมาตรการต่างๆ เพื่อควบคุมและเข้มงวด เช่น ห้ามการรวมกลุ่มคนมากกว่า 5 คน จำกัดการเดินทางข้ามจังหวัด ลดการขนส่งสาธารณะข้ามจังหวัดระยะไกล ปิดสถานเสี่ยงให้พนักงาน Work from Home นั่นเองสำคัญนะคะ รวมถึงการปรับเปลี่ยนแผนฉีดวัคซีน ระดมฉีดให้กลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคทั่วไป ทั่วประเทศตั้งเป้าฉีดให้ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปในพื้นที่ที่ระบาดรุนแรงนะคะ เช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้ได้ 1 ล้านคนภายใน 1-2 สัปดาห์ เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันมากกว่า 80% เนื่องจากกลุ่มนี้นะคะ หากติดเชื้อแล้ว อัตราการเสี่ยงที่จะเสียชีวิตก็จะสูงขึ้น ทั้งนี้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะคะ ได้มีมติเห็นชอบ 4 ประเด็นต่อไปนี้ ควบคุมโรคติดต่อโควิด-19 คือ 1. ฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกัน booster dose สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า โดยห่างจากเข็มที่ 2 นาน 3-4 สัปดาห์ เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สูงและเร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติการนะคะ ก็จะได้วัคซีนซีโนแวคครบแล้วนานมากกว่า 3 เดือน จึงควรได้รับการกระตุ้นในเดือนกรกฎาคมได้ทันที อาจจะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ 2. การฉีดวัคซีนโควิดสลับ 2 เข็ม เข็มที่ 1 เป็นซีโนแวค เข็มที่ 2 เป็นแอสตราเซเนกา โดยห่างจากเข็มแรกนาน 3-4 สัปดาห์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ สายพันธุ์เดลต้า ซึ่งจะสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสให้อยู่ในระดับที่สูงได้เร็วมากขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อผู้รับวัคซีน 3. แนวทางการใช้ Antigen Test Kit ในการหาเชื้อโควิด-19 เพื่อเพิ่มโอกาสเข้าถึงการตรวจเชื้อโควิด-19 โดยใช้ Antigen Test Kit นะคะ เพื่อเป็นการรับรองและขึ้นทะเบียนกับสำนักงานอาหารและยา ปัจจุบันขึ้นทะเบียนแล้ว 24 ยี่ห้อที่ได้รับอนุญาตค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Kanda Mashare ด้วยนะคะ